สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ Kru-Arneeta มะยา ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องความคิดเชิงตรรกะและการให้เหตุผล เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐาน ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม สาระสำคัญความคิดรวบยอด การใช้เหตุผลเชิงตรรกะเป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ควบคุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน หรือการคาดการณ์ผลลัพธ์ สถานะเริ่มต้นของการทำงานที่แตกต่างกัน จะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เรามาดูตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป ห้าทับหนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายได้ว่าความคิดเชิงตรรกะและการให้เหตุผลคืออะไร สอง นำขั้นตอนความคิดเชิงตรรกะและการให้เหตุผลไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาม เห็นประโยชน์จากการใช้ความคิดเชิงตรรกะและการให้เหตุผล วันนี้ครูมีเกมให้นักเรียนเล่นนะคะ เกมช่างประปาซุมบ้านะคะ ให้นักเรียนคลิกตามลิงก์ที่ครูกำหนดนะคะ วิธีการเล่นก็คือ ให้ต่อท่อน้ำประปาให้สามารถเชื่อมถึงกันได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด สามารถใช้กี่ท่อก็ได้ เคล็ดลับช่วยเพิ่มคะแนนนะคะ ยิ่งใช้ท่อมากเท่าไหร่ยิ่งได้คะแนนเยอะ ยิ่งใช้เวลาน้อยคะแนนก็ยิ่งเพิ่มตาม และยิ่งใช้การขยับน้อยคะแนนก็ยิ่งได้รับมากขึ้น ข้อควรระวังนะคะ อย่าเผลอใช้ท่อท่อน้ำแตกนะคะ นะคะ เกมซุมบ้านะคะ เมื่อเราเล่นแล้วจะก็จะมีเวลานะคะกำหนดเวลาว่าเราใช้เวลาไปเหลือเวลากี่นาที แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายกี่ครั้ง เมื่อเราท่อต่อท่อได้สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะก็คือจะแสดงว่าได้เราได้คะแนนกี่แต้ม ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที แล้วก็ต่อสำเร็จกี่ท่อนะคะความคิดเชิงตรรกะและการให้เหตุผลนะคะ คืออะไรคะนักเรียน คือการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเรา ควรที่จะมีเหตุผล หากแก้ปัญหาหรือทำงานโดยไม่มีเหตุผล จะเป็นการทำงานหรือแก้ปัญหาที่ไม่มีการคิดไตร่ตรอง คือเป็นการใช้อารมณ์ แต่เมื่อไรเรามีการใช้เหตุผล การเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา จึงเป็นการคิดหาเหตุผล เพื่ออธิบายการทำงาน เพื่อคาดการณ์ผลลัพธ์ในการแก้ปัญหาการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนั้น ในการแก้ปัญหาสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การใช้กฎเกณฑ์ข้อตกลงมาเป็นเหตุผล สอง การใช้ประสบการณ์หรือการทดลองมาเป็นเหตุผลในการแก้ปัญหา หนึ่ง การใช้กฎเกณฑ์ข้อตกลงมาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา เป็นการแก้ไขปัญหาโดยใช้กฎเกณฑ์มาอ้างอิง เพื่อนำไปอธิบายวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งผลลัพธ์ของการแก้ปัญหานี้จะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เริ่มต้น สอง การใช้ประสบการณ์มาอธิบายเหตุผลในการแก้ปัญหา เป็นกระบวนการให้เหตุผลในการแก้ปัญหาที่ได้จากการตั้งสมมุติฐาน การสำรวจหรือการทดลองจนได้ผลการสังเกตหรือหลักฐานที่มาสรุปได้ แต่ข้อสรุปอาจจะเป็นจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายๆอย่างหรืออาจจะเช่น วิธีการคิด วิธีการสำรวจจำนวนตัวอย่างในการสำรวจให้เด็กๆช่วยแก้โจทย์ปัญหาพร้อมอธิบายวิธีคิดใครคือโจรนะคะ อ่า มีสามคนนะคะ ในที่นี้จากโจทย์ที่กำหนดมีสามคนก็คือมีตำรวจ มีโจร มีประชาชน สามคนนี้นักเรียนคิดว่าใครคือโจรใบงานที่ สี่จุดหนึ่ง ใครคือโจรนะคะ อ่า คนที่หนึ่ง ตำรวจ ตำรวจจะพูดความจริงเสมอ โจร โจรจะพูดโกหกเสมอ สาม ประชาชน ประชาชนจะพูดความจริงบ้าง พูดโกหกบ้างนะคะนักเรียนคิดว่าใครเป็นโจรนะคะ เอ บอกว่าผมไม่ใช่ตำรวจ ถ้า เอ ไม่ใช่ตำรวจ เรามาดูว่า เพราะว่าตำรวจ ถ้า เอ เป็นตำรวจ ตำรวจจะพูดความจริงเสมอ ดังนั้นถ้า เอ เป็นตำรวจจริง เอ เป็นไปไม่ได้ที่ เอ จะบอกว่าผมไม่ใช่ตำรวจ เพราะตำรวจจะพูดความจริงเสมอ ดังนั้นเรามาดูตัวเลือกต่อไปว่า ถ้า เอ พูดว่าผมไม่ใช่ตำรวจ ดังนั้น เอ ก็เป็นประชาชน เพราะว่าประชาชนจะพูดความจริงบ้าง พูดโกหกบ้าง ดังนั้นคำตอบก็ที่นี้ เอ ก็คือประชาชน ต่อไปเรามาดู C C บอกว่าผมไม่ใช่ประชาชน ผมไม่ใช่ประชาชน ดังนั้น C มีโอกาสที่จะเป็น ตำรวจ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นโจร เพราะว่า A เป็นประชาชนแล้วนะคะ C จะตอบว่า ผมไม่ใช่ประชาชน ดังนั้นถ้า C เป็นโจร แสดงว่า C พูด ความจริง โจรจะไม่พูดความจริงใช่ไหมกฎเกณฑ์เราตั้งว่าโจรจะไม่พูดความจริง ดังนั้น เราจึงสรุปได้ว่า C เป็น ตำรวจ เพราะว่า C ไม่ใช่ประชาชน ต่อไป เรามาดู B B ผมไม่ใช่โจร ผมไม่ใช่โจร โจรจะพูดโกหกเสมอ ดังนั้น B ตอบว่าผมไม่ใช่โจร B ก็คือโจร เพราะ A A คือประชาชน C คือตำรวจ แล้วก็ B คือ โจรนะคะให้นักเรียนอธิบาย แสดงคำตอบและก็อธิบายวิธีคิดเหมือนที่ครูได้อธิบายลงในใบงาน สี่จุดหนึ่ง ด้วยนะคะ ปัญหาในชีวิตประจำวัน ปัญหาบางปัญหาสามารถแก้ไขโดยวิธีการง่ายๆ สำหรับปัญหาที่มีความซับซ้อนมาก เราก็ต้องมีการวางแผนการแก้ปัญหาเป็นขั้นตอน จะทำให้การแก้ปัญหานั้นมีประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น โดยวิธีหรือขั้นตอนในการแก้ปัญหาหนึ่งเราต้องวิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหานั้นก่อน สอง เราก็ต้องมีการวางแผนการแก้ปัญหา สาม ก็ดำเนินการแก้ปัญหา สี่ การตรวจสอบ และประเมินผล การแก้ปัญหานะคะ ปัญหาที่เราพบในชีวิตประจำวันนั้นมีอยู่มากมายนะคะ เราต้อง รู้จักแก้ปัญหานะคะ หาทางออกให้กับปัญหาของเรานะคะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ ครูมีเกมนะคะ ให้ เด็กๆช่วยพาหนูผู้หิวโซนะคะ หนูหิวมากนะคะ ไปหาของโปรดของมันหน่อย ของโปรดของมันก็คือ เนยแข็ง โดยให้เลือกช่องทางมาหนึ่งช่องทางช่อง A หรือว่าช่อง B อ่า B มีอยู่สองช่องทาง เราคิดว่าช่องทางไหน ให้นักเรียนลากเส้นเพียงช่องทางเดียวนะคะ ไม่ใช่ลากหมดมาส่งครูนะลากแค่เส้นเดียว เพื่อไปยังจุดหมายของมันก็คือเนยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมไปทบทวนเนื้อหานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังทาง YouTube Kru-Arneeta Channel ได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ